ก็กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีแอปแนะนำมาใหม่นะครับ แอปนี้กิจกรรมจะเยอะกว่าแอปอื่นๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ใช้เบอร์โทรในการสมัครนะครับ เดี๋ยวลิงก์สมัครผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกค่ายทุกเกมนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็จะมีรางวัลคะแนนสะสมนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นแล้วกดรับได้ทุกวันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมแบบคืนยอดเสียของท่านนะครับ เมื่อท่านเล่นเสียนะครับ ในส่วนตรงนี้ท่านก็เข้ามารับได้ทุกวันนะครับ เมื่อท่านเล่นเสีย ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมลุ้นลอตเตอรี่นะครับ ก็นี่นะครับ ที่1ที่2ที่3ที่4นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการหมุนวงล้อหันษานะครับ ก็สามารถเติมเงินแล้วก็เข้ามาปั่นตรงนี้ได้นะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็มีบันทึกไว้นี่ครับ ก็มีโปรวันเกิดนะครับ ก็ตามเงื่อนไขของเขาเลยนะครับ แล้วแต่ท่านจะเข้าร่วมไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการเติมเงินวันแรกนะครับ เติมเงินครั้งแรกนะครับ ขอโทษนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยครับ ก็จะมีกฎของเขาบอกอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ผมยังไม่ได้เติมเงินเข้าเล่นนะครับ ก็ขอฝากแอปใหม่ไว้ด้วยนะครับ เมื่อท่านสมัครเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็มาผูกบัญชีให้เรียบร้อยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วท่านก็เติมเงินเข้าเล่นได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับแอปใหม่แอปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ